สวัสดีครับครัวง่ายของนายต้มโจ๊กใหม่ครับวันนี้ อ่าวันนี้เป็นเมนูน้ำน้ำพริกกันบ้างครับเป็นน้ำพริกกากหมูเจียว อ่าส่วนผสมเดี๋ยวผมเขียนให้ใต้คลิปแล้วก็ดูตอนตอนที่ผมทำไปเลยกันครับว่า มันส่วนผสมไม่กี่อย่างหรอกครับ ก็เดี๋ยวเราจะเริ่มจากการเจียวกระเทียมเจียวหอม แล้วก็พักไว้ก่อน ให้มันสะเด็ดน้ำมันมาให้มันกรอบนะครับแล้วก็ถึงจะมาเจียวกากหมู พอเจียวกากหมูได้ที่แล้วก็ถึงจะมาผสมคลุกเคล้าให้มันเป็นน้ำพริกกากหมูครับ โอเคตอนนี้น้ำมันผมร้อนแล้วนะครับเพื่อนๆเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา อ่าเราก็จะใส่ กระเทียมลงไปเจียวเลยนะครับ ก็เนี่ยครับวิธีก็คือใช้ตะกร้าแบบนี้ก็ได้ที่เราซื้อขนมจีนมาแล้วเขาแถมมา เอามาพักให้สะเด็ดน้ำได้ครับถือว่าใช้ประโยชน์ได้เหมือนกัน นะครับ การเจียวให้ กระเทียมมันกรอบทั่วถึงก็คือเวลาเจียวต้องคนบ่อยๆฮะ ใช้ไฟกลางน้ำมันร้อนลงไปเจียวคนบ่อยๆนะครับ นี่นะครับพอเริ่มเหลืองแล้วเราจะพอแล้วนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะระอุอีกนิดนึงหลังจากที่มันเหลืองได้ที่แล้ว ก็เดี๋ยวผมจะเท ใส่ ตะแกรงเพื่อกรองน้ำมันนะครับ โอเค นี่ครับจะได้มาประมาณนี้มันจะไม่ไม่กรอบเกินไม่เหลืองเกินไปแล้วมันจะระอุอีกนิดนึง ก็เสร็จแล้วน้ำมันครับเอามาสำหรับเจียวหอม ก็จะมีเสียงดังนิดนึงครับหน้าบ้านมีคนมา นี่นะครับ กรอบกำลังได้ที่เพราะว่าถ้าเรารอให้มันเหลืองกว่านี้มันจะขม เพราะว่าความร้อนมันจะทำให้ระอุอีกนิดนึงครับหลังจากที่เราตักลงมาแล้วจากน้ำมันนะฮะ นี่นะครับน้ำมันร้อนแล้วก็ หอมแดงที่เราซอยเอาไว้ คนบ่อยๆครับมันจะได้ น้ำมันมันจะได้เป็นทั่วถึงหอมมันจะได้เหลืองทั่วทั่วถึงกันครับไม่งั้นมันจะ เหลืองข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่งยังไม่เหลืองมันก็จะแฉะๆไม่กรอบ เราขออนุญาตพักไว้ก่อนเพราะเดี๋ยวเราจะใช้ตะแกรง มาใส่หอมอีกที นี่ครับ น้ำมันร้อนกลางๆแล้วก็คนบ่อยๆให้มันทั่วถึง วันนี้ผมทำไม่เยอะมากนะครับอัตราส่วนมันจะ สำหรับถ้วยหนึ่งกำลังดีแต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากทำทานเก็บไว้นานๆเยอะๆก็เพิ่มอัตราส่วนเอาครับ วิธีที่ผมทำแบบนี้มันจะเป็นวิธีทำ น้ำพริกแห้งๆเพราะเราจะไม่ใช้ส่วนที่เป็นน้ำเลยอย่างเช่นน้ำปลาผมก็จะไม่ใช้ น้ำมะขามเปียกเราก็ไม่ใช้แล้วผมจะใช้เกลือกับน้ำตาลฉะนั้นมันจะค่อนข้างแห้งเราสามารถเก็บไว้ได้นานๆนะครับใส่กระปุกเก็บไว้ได้ หรือจะทำขายก็ได้นะครับช่วงนี้ฮิตมาก มีคนทำมาขายกันเยอะเลยเพราะว่ามันทานง่ายครับถือกระปุกไปคลุกกับข้าวที่ไหนก็ได้ มันแห้งๆนะโรยๆลงไปกรอบๆ อาหารไทยค่อนข้างจะขั้นตอนเยอะนิดนึงครับแต่รับรองว่าอร่อย ต่างชาติส่วนหนึ่งมาเที่ยวประเทศเราหนึ่งอาหาร สองธรรมชาติ สามวัฒนธรรม ผมว่าหลักๆนะฮะ ส่วนหลายๆคนชอบบอกว่าเป็นเรื่องของค่าเงินนะผมว่าอันนี้เป็นส่วนน้อยคือคนจะเที่ยวครับแพงแค่ไหนเขาก็ไป อย่างคนไทยยังบินไปเที่ยวสวิตไปญี่ปุ่นอะไรอย่างนี้ได้เลย ค่าครองชีพแพงกว่าเราตั้งเยอะอ่าตอนนี้เริ่มเหลืองแล้วนะครับเพื่อนๆดูนะฮะ ไฟต้องกลางๆนิดนึงเพราะว่าเดี๋ยวมันจะกรอบเกินไปแข็ง มันจะมีส่วนส่วนของหอมที่เป็นชิ้นเล็กนะครับอันนั้นจะเหลืองเร็วกว่า ผมถึงพยายามให้คนบ่อยๆเพราะว่าเราจะได้ทำให้ ชิ้นใหญ่ๆมันสุกไปด้วยเหลืองไปด้วย เนี่ยตอนนี้เหลืองแล้วนะครับผมจะตักใส่ตะแกรงเลยเดี๋ยวมันจะขมไปกว่านี้ นี่ครับเดี๋ยวปิดไฟสักครู่นึง ตักแล้วก็พยายามกระจายกระจายครับให้มัน มันไม่เกาะกันเป็นก้อนๆเพราะน้ำมันมันจะซึมอยู่ทำให้มัน ขมไปกว่าเดิม นี่ฮะพอตักออกมาแล้วมันจะเหลืองอีกนิดนึง พอจะเห็นกันไหมเอ่ย ประมาณนี้เลยครับ เราจะพักให้เย็นนะครับเขย่าเขย่านิดนึงหรือว่ากระจายกระจายมันออกให้มัน มันไม่ไม่ไม่รวมอยู่กับน้ำมันเป็นก้อนๆ นี่ฮะเรียบร้อยแล้ว ได้ยินเสียงไหมครับกรอบเชียว กรอบทันที โอเคครับเดี๋ยวเราไปทำส่วนของกากหมูเจียวกันดีกว่า ส่วนของกระเทียมเจียวกับหอมเจียวเรียบร้อยแล้วครับ ครับมาส่วนของกากหมูกันบ้างดีกว่าวันนี้ผมจะใช้เป็นชิ้นเล็ก แล้วก็มีชิ้นปานกลางปนเพื่อให้มันสวยเวลาที่เราคลุกๆนะครับแล้วก็มีชิ้นเล็กที่มันเข้าเนื้อ ในกากหมูนะครับหนึ่งถ้วยประมาณนี้หั่นเป็นชิ้นเล็กๆแล้วมีชิ้นใหญ่ปนบ้างนิดๆหน่อยๆให้มันสวยเวลาที่มันมันมันไปคลุกผัดนะครับ ก็คือผมจะโรยเกลือไปคลุกหน่อยหนึ่งไม่ต้องเยอะนะครับนิดๆหน่อยๆ แล้วก็เราใส่ลงไปเลยครับ ชิ้นเล็กๆแบบนี้มันจะทำให้เข้าเนื้อดีครับ ตามด้วย น้ำเปล่านะครับ หลายๆคนคงสงสัยว่าทำไมถึงใช้น้ำเปล่า อ่า มันเป็นกระบวนการหนึ่งของการทำ กากเจียวให้กรอบนุ่มไม่ใช่กรอบแข็งนะครับคือถ้าเราเจียวอย่างเดียวเอาน้ำมันออกอย่างเดียวมันจะกรอบแข็งแต่กระบวนการนี้มันเหมือนว่าเราเอาไปต้มให้สุกก่อนระดับหนึ่ง แล้วพอหลังจากนั้นเราก็เจียวอีกทีหนึ่ง มันจะช่วยให้กากของเราครับกรอบนุ่มไม่แข็ง โอเคครับเดี๋ยวเราจะรอจนมันเดือดนะครับพอเดือดเสร็จปุ๊บสักพักนึงเนี่ยน้ำมันจะขุ่น เราก็ลดไฟลง พอลดไฟลงเสร็จปุ๊บ ตั้งไฟกลางๆถึงอ่อนนะครับน้ำมันจะเริ่มใสใสใสเพราะว่านะส่วนจริงๆที่เป็นน้ำมันระเหยไปละ ส่วนที่ออกมาจะเป็นน้ำมันที่อยู่ในหนังหมู เดี๋ยวเพื่อนเดี๋ยวตรงนี้อาจจะใช้เวลาสักระยะหนึ่งครับ เดี๋ยวเพื่อนๆลองมาชมตอนตอนตอนที่มันเริ่มเริ่มใสๆเลยก็ได้ครับ ครับผมตอนนี้กากเจียวผมก็น้ำมันออกมาหมดแล้วนะครับเหลืองประมาณหนึ่งละ นี่ครับมันจะเป็นประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะ เทน้ำออกแล้วก็จะมาเริ่ม คลุกปรุงรสกันฮะเบาไฟได้เลยวันนี้ผมทำน้อยนะครับคือหนึ่งถ้วยสำหรับทานถ้วยเล็กๆก็ถ้าเพื่อนๆอยากทำเยอะๆก็เพิ่มปริมาณส่วนผสมเอาครับ โอเคครับ นี่ครับจะได้ออกมาประมาณนี้ กากเจียวหอมๆเล็กๆ ก็ให้สะเด็ดน้ำมันเลยนะครับ เพราะว่าหลังจากที่เราเอาลงจากเตาแล้วครับ กว่าจะเย็นมันจะเหลืองเพิ่มอีก จริงๆทำทานคนเดียวถ้วยแค่นี้นี่ก็เหลือแล้วครับ ผมชอบทำอาหารที่ทำทำใหม่ๆแล้วกินหมดเร็วๆ ไม่ชอบเก็บไว้นานๆมัน มันผมว่ารสชาติมันมันเปลี่ยนไปนะ โอเค ตอนนี้กากเจียวเราแห้งแล้วนะครับ ก็เอาน้ำมันออกอีกนิดนึง จะได้แห้งๆ ตามนี้เลยครับ ก็ใส่กากเจียวลงไปนะครับ ไฟอ่อนๆ เพื่อให้มันร้อนระอุนิดนึงครับ เราก็จะเป็นกระเทียมที่เราเจียวไว้นะครับ หอมเจียว พอดีลืมหยิบของเข้ามา แล้วก็เกลือนะครับ อันนี้ผมแนะนำว่า เนื่องจากสัดส่วนที่เราทำทานกันมันไม่เข้ากัน เพื่อนๆต้องทำแล้วก็ลองชิมไปเรื่อยๆครับ มันจะได้รสชาติและสัดส่วนที่พอดี นี่ครับ มันจะกรอบๆอย่างนี้แล้วก็น้ำตาลครับ ผมใช้เป็นน้ำตาลทรายแดง ที่ผมยังตั้งอยู่บนกระทะไฟอ่อนๆเพราะว่า เนื่องจากเราคลุกสดๆอย่างนี้อยากให้เกลือน้ำตาลแบบนี้ครับมันละลายเข้าเข้ากับเนื้อไปด้วย มันจะได้ ละอุแล้วก็ทั่วถึง โอเคครับ เสร็จแล้วก็จะเป็นพริกป่น อันนี้ก็คั่วเองเลยครับ วิธีก็ไม่ยากก็คั่วพริกป่นให้แห้งแล้วก็ไปโขลกแต่มันใช้เวลานานหน่อย ปริมาณพริกนี่ค่อยๆใส่นะครับเพื่อนๆ เพราะว่าถ้ามันเผ็ดไปแล้วนี่มันแก้ไม่ได้แล้ว เนี่ยครับสีสันเริ่มมาแล้ว ผมใช้กากเจียวชิ้นเล็กนะครับ เพราะว่า คลุกข้าวทานง่าย แต่ถ้าที่เขาทำขายหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ เขาจะใช้หั่นกากเจียวให้เป็นชิ้นใหญ่นิดนึง เพราะว่า มันจะสวยเวลาที่มันอยู่ในแพ็กเกจ โอเคครับผม เดี๋ยวผมขอช้อนมาชิมนิดนึง คลุกข้าวได้เด็ดเลย อืม โอเคแล้วของผม ก็จะเป็นเกลือประมาณ สักสามช้อนชา ครึ่งช้อนโต๊ะนะฮะไม่ถึงครึ่งช้อนโต๊ะดี น้ำตาลครึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็พริกป่นหนึ่งช้อนโต๊ะ กากเจียวหนึ่งถ้วยเล็กๆนะครับ อ่า หอมเจียว ก็ครึ่งถ้วย กระเทียมก็ประมาณครึ่งถ้วยที่หั่นมาแล้วครับ ก็เป็นอันเสร็จแล้วครับ นี่เลย น้ำพริกกากหมูง่ายๆแบบโฮมเมดของนายต้มโจ๊ก ไม่ต้องทำอะไรให้ยุ่งยากครับ ประมาณนี้หนึ่งถ้วย กินให้หมดภายในวัน หรือสองวันประมาณนี้ มันจะหอมแล้วก็อร่อยกรอบ ยังไม่ฉุนเท่าไหร่นัก มันไม่หืนด้วยฮะ เพราะว่ามันมีกากหมูมันจะมันจะทำให้หืนได้ ถ้าเราไม่ได้ใส่สารกันบูดหรืออะไร เพื่อนๆลองทำทานดูครับ เดี๋ยวโจ๊กเขียนรายละเอียด ส่วนผสมต่างๆ แบบละเอียดไว้ให้ใต้คลิปอีกทีหนึ่ง ติดขัดตรงไหนก็คอมเมนต์มาพูดคุยได้ครับผม วันนี้คงต้องไปทานข้าวแล้วครับผมแล้วเจอกันครับผม อย่าลืมกดติดตามช่องโจ๊ก กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ ขอบคุณมากครับ